วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ โดยวันนี้มีการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เป็นสนามโคลนที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และก็มีการชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทครับ ดรสันติป่าหวายหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลโคลนที่ใหญ่ที่สุดในโลก งานปัวเปื้อนมากปี สอง ที่ดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่อำเภอปัวจังหวัดน่าน มีนายกิตเพชรเพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายจัดงานให้การต้อนรับการจัดงานปัวเปื้อนมากปี สอง นี้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้มีบริษัท K4 Communication จำกัด โดยคุณเริงฤดีรัชดาหุดประธานกรรมการบริษัท ร่วมให้การสนับสนุนการจัดงาน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมการออกกำลังกาย และสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นำเสนอเสน่ห์ของอำเภอปัวในมุมมองใหม่ ผสานความสนุกสนานของการแข่งขันกีฬากลางทุ่งนาเขียวขจี ส่วนไฮไลท์ของงานคือการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อาทิการประกวด costume มินิคอนเสิร์ต บูธแสดงสินค้าท้องถิ่น กิจกรรมปั่นเปื้อนโคลน สาวน้อยตกน้ำ และวอลเลย์บอลยักษ์กลุ่มปัวเพจ ด้านนายชัยพฤกษ์รุ่งรัชตวานิชนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอปัวกล่าวว่า การจัดงานปัวเปื้อนมาก มุ่งหวังให้งานนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ โดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งมีกำลังซื้อสูงและชื่นชอบประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ ตพิกิจพวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบห้า รายงาน